สวัสดีครับ ร้านรังสิตทำสีล้อนะครับ วันนี้ก็มาอีกหนึ่งผลงานนะครับ เป็นการซ่อมล้อแม็กนะครับ อันนี้เป็นล้อแม็กบิ๊กไบค์นะครับ MT09 นะครับ Yamaha MT09 อันนี้ล้อหลังนะครับ อันนี้ล้อหน้า อันนี้เจ้าของรถไปตกหลุมมานะครับ นี่ครับบริเวณนี้นะครับ ที่ขอบแม็กมันเปิดขึ้นมานะครับ ผมเรียกว่าขอบแม็กดุ้งขอบแม็กยิ้มนะครับ ขอบแม็กเนี่ยมันเปิดขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ พอเปิดขึ้นมาเนี่ยวิธีการซ่อมของเราก็จะใช้ไฟเป่านะครับ ไฟเป่าไฟไลท์บริเวณนี้นะครับ ไฟเป่าไฟไลท์บริเวณนี้เพื่อให้มันอลูมิเนียมให้แมกนีเซียมเนี่ยนะครับ มันเกิดการอ่อนตัวนะครับ มันเกิดการอ่อนตัวการคลายตัวนะครับ แล้วเราก็ขึ้นเครื่องแท่นไฮดรอลิกกดลงนะครับ กดลง พอกดลงเสร็จแล้วเนี่ยปั๊บพอล้อเริ่มได้ระดับนะครับ เริ่มได้ระดับปั๊บเนี่ย เราก็แต่งขอบหน่อย แต่งขอบก็คือทำการกลึงนี่นะครับ เป็นรอยกลึงทำการกลึงนะครับทำการกลึง เรากรีดออกไปนิดเดียวนะครับ เรากรีดออกไปนิดเดียวจริง ๆนะครับ เพื่อปรับให้หน้าล้อเนี่ยมันนิ่งนะครับ เพื่อปรับให้หน้าล้อมันนิ่ง มันยิ้มบริเวณเนี้ยแต่ความเสียหายเนี่ยมันกว้างอย่างนี้นะครับ มันกว้างเป็นคืบเลย เพราะว่ามันยกพื้นขึ้นมา ขอบแม็กเนี่ยครับมันโดนยกพื้นขึ้นมาด้วย เราเลยต้องเป่าและกดลงแล้วก็ทำการกลึงหน่อยนะครับ แต่งขอบหน่อย ล้อหน้าก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็ล้อหน้าบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ขอบมันดุ้งขอบมันยิ้มขึ้นมานะครับ ขอบมันเปิดขึ้นมา เราเอาไฟเป่านะครับ เอาไฟเป่าแล้วเราก็ทำการเอาแท่นไฮดรอลิก กดลงให้ขอบแม็กมันลง พอขอบแม็กลงเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ เราก็ทำการกลึงครับนี่นะครับ กลึงแต่งขอบนะครับ กลึงแต่งขอบนะครับนี่นะครับ กลึงแต่งขอบรอบวงนะครับ กลึงแต่งขอบนะครับ เหมือนเป็นการเช็คอะครับ เช็คด้วยว่าขอบบริเวณอื่นเนี่ยมันจะมีดุ้งมียิ้มไหมนะครับ ถ้ามันไม่มีเนี่ยมันก็ไม่เป็นอะไรนะครับ เรากรีดออกไปนิดเดียวนะครับ เรากลึงกรีดออกไปนิดเดียว รับประกันนะครับ ว่ากลึงกรีดออกไปนิดเดียว ขอบล้อแม็กของท่านไม่บางแน่นอนนะครับ ไม่บางแน่นอนเวลาไปใส่ยางเนี่ยลมบงลมเบ่งเนี่ยแก้มขอบยางมันเบ่งมาเนี่ยบริเวณนี้ไม่มีแตกมีร้าวเพิ่มเติมแน่นอนรับประกันนะครับ ท่านใดสนใจงานซ่อมนะครับ ก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกับทางร้านได้นะครับ ร้านผมมี 3 ช่องทางนะครับ มี Facebook มีเพจ แล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ Facebook เพจ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ค้นหาภาษาไทยคำว่ารังสิตทำสีล้อนะครับ พิมพ์คำว่ารังสิตทำสีล้อ ก็จะเจอ 3 ช่องทางของทางร้านผมนะครับ รับซ่อมแม็กมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานทางร้านด้วยนะครับ ร้านรังสิตทำสีล้อ สวัสดีครับ